วันนี้ก็จะพามา เช็คไฟโชว์ หน้าปัดของ วีโก้นะครับ ไฟโชว์ตั้งนานแล้ว บางคันไปลบ โค้ด แต่ว่าไฟยังโชว์อยู่ เป็นเพราะอะไรมาดู เรามาดู โค้ด ABS หรือว่า Anti Lock Brake System ซึ่งเป็นระบบ ป้องกัน การสะบัด ซึ่งทำงานโดยใช้เซ็นเซอร์ความเร็ว อยู่ที่ล้อหลังนะครับ เมื่อเราใช้เบรกเต็มกำลัง จะทำการ ล็อก ปล่อย ประมาณ 50 ครั้งต่อวินาทีนะครับ เพื่อให้ รถของเราไม่เสียการควบคุม มาดูไฟโชว์ ตรงหน้าปัดตรงนี้ สีส้มๆ มันไม่ทำงานมา 3 ปีแล้ว มาดูครับ เพราะอะไร เพราะว่า คันนี้มัน สายไฟ สายเซ็นเซอร์ขาดครับ มันไม่สามารถสื่อสารได้กับ เซ็นเซอร์ ซึ่ง มันก็ขึ้นโค้ดแบบนี้ นี่ ตัวนี้คือตัวปัญหานะครับ วงจรเซ็นเซอร์ความเร็ว ด้านหลังขวา เพราะว่าสายมันขาด โดนหมากัดตั้งนานแล้ว หมาก็ตายไปแล้ว ยังไม่ได้ต่อไฟโชว์อยู่อย่างนี้ 3 ปี ลบก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่า สายไฟมันยัง ไม่ได้ต่อ ต่อแต่ก็ขาดอีกแล้ว ที่เราลบโค้ดไม่ออกก็ มันยังไม่ได้ต่อสายไฟ เดี๋ยวลองลบดู ใช่ จะเป็นยังไง เอา มันไม่ลงนะ ก็ยังเหลืออยู่ตัวเดิมนี่แหละหลังขวา เพราะว่าสายไฟมันไม่ได้ต่อ ก็ลบไม่ออกก็ต้องหาจุดแก้ปัญหาก็ประมาณนี้ครับ